สวัสดีครับ บริษัท ดี แพ็คเก็จเซลเซอร์วิส สองศูนย์หนึ่งเก้า จำกัด และบริษัทในเครือบริษัท ดี พี ฟู้ด แอนด์ เบเกอรี่ อีควิปเมนต์ จำกัด บริษัท แพ็คกิ้ง แมชชีน ฟอเรน จำกัด วันนี้นำเสนอ วิดีโอเครื่องบรรจุสินค้าเข้าซองแบบซองสำเร็จรูปนะครับ ตัวที่โชว์อยู่ก็จะเป็นลักษณะแบบซองก้นตั้ง อ่า ตัวนี้ก็จะทำการเปิดซิปนะครับ มี option เปิดซิปอัตโนมัตินะครับ พร้อมกางซองและบรรจุสินค้าเข้าซองแบบอัตโนมัติด้วยระบบเครื่องชั่งนะครับ เครื่องชั่งที่ใช้ก็จะเป็น Multi Head Weigher ก็คือเป็นตัวเครื่องชั่งแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเปิดปากซองและชุดเปิด ก้นซองแบบอัตโนมัตินะครับ ซองที่ใช้ก็จะเป็นลักษณะแบบซองสำเร็จรูปนะครับ ซองก้นตั้ง ซองก้นตั้งที่มีซิปนะครับ ตัวซิปนี้ก็จะเป็น option นะครับ อ่า ตัวที่เห็นในวิดีโอถัดมาก็จะเป็นชุด Z Conveyor สำหรับ feed สินค้าขึ้นสู่เครื่องชั่ง แบบอัตโนมัตินะครับ พร้อมระบบเซ็นเซอร์เช็คเช็คระดับนะครับ กรณีที่มีสินค้าเต็มในในถังด้านบนนี้นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะเช็คแล้วก็สั่งให้ตัว conveyor หยุดทำงานนะครับ หัวชั่งก็ทำการปล่อยสินค้าเข้าสู่ hopper ที่เป็นตัว เช็คน้ำหนักนะครับ ระบบคอมพิวเตอร์ก็จะประมวลผลในการรวมน้ำหนัก เพื่อให้มีความแม่นยำนะครับผมแล้วก็จะปล่อยลงสู่ซองนะครับ ตัวนี้ก็จะมีฟังก์ชันในการใส่สารกันชื้นนะครับ แบบอัตโนมัติให้ด้วยนะครับผม อ่าพอชั่งน้ำหนักได้น้ำหนักแน่นอนแล้วก็จะปล่อยลงซองแบบอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับลำเลียงเข้าสู่ระบบการซีลปิดปากถุง นะครับ ตัวนี้ลูกค้าจะสั่งเป็นซีลแล้วก็ vacuum นะครับ จะสังเกตดูจะเห็นท่อ vacuum ดูดเข้าไป การ vacuum ก็จะดูดอากาศออกเพื่อให้ด้านในมีอากาศให้เหลือน้อยที่สุดนะครับ ตัวฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันแบบ ลักษณะแบบสั่งทำเพิ่มนะครับ รุ่นมาตรฐานจะไม่มีนะครับ พอดูดอากาศพร้อมซีลออกมานะครับ สินค้าก็จะเป็นซองที่แข็ง อ่า เพราะสินค้าด้านในก็จะไม่มีอากาศครับ